ยันตุเทวาทาราทาราวิสเมยกากันดาปนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนะ กาโลอายัมภทันตาขอเดชะพระบารมีสีเหลืองเท่า แต่ก่อนเก่ามาเจ้าของวัดวาอารามที่ได้บูอยู่ในวิหารมณฑล องค์หนึ่งองค์ใดปู่ก็ขอพระบารมีจงมาช่วย อำนวยอวยพระพรชัยได้เลิกงามยามดีอันมั่งมีนานา ปู่ก็ขอบารมีสีเหลืองเท่าแต่ก่อนเก่ามา ทุกๆพระองค์ปู่จะเป่าเสกเลขยานผ้าประเจียดมงคล วัตถุมงคลอันหนึ่งอันใดให้ชี้แจงแถลงไข ตามแบบแผนน้ำราโบราณคณาจารย์ผู้สั่งสอนสถาพรกรรมสิทธิเตโชอิติปิโสภควา ได้เลิกงามยามดีอันมั่งมีนานาจะขอนิมนต์ พ่อปู่ฤาษีธรรมโหราพ่อปู่ฤาษีกรรมวาจาพ่อปู่ฤาษีคณาจารย์เบิกเลิกเบิกยาตามตำราโบราณผู้กล่าวไว้จะทำการเมื่อใด
หาวัดบุโสเตภุมาตยันตุเทราวานาคาติสันตาสันติเกยังมุนี
ผู้ใดมาใดอย่าได้เบียดเบียนปีดาน้อมนำมาด้วยพระบารมี
วรัตนังสาธุโนเมสุนันตุธรรมตวนาคาโรวมะทันตาธรรมตวนาคาโรมะทันตาธรรมตวนาคาโรมะทันตาโนมหาดุกุณหานุภา
ได้เลิกงามยามดีเป็นสีพระมงคลจะทำการอันหนึ่งอันใด ให้สมบูรณ์คูณผลเป็นมิ่งขวัญมงคลใจ ขอเดชะพระบารมีได้เลิกงามยามดีจะขอพระบารมี พ่อแก่ฤาษีวรมมาปูครูบาอาจารย์พ่อปู่ฤาษีสิงหนพ่อปู่ฤาษีพรหมทัตพ่อปู่ฤาษีพรหมยานพ่อปู่ฤาษีพรหมบุตรพ่อปู่ฤาษีพรหมโลกพ่อปู่ฤาษีมหาฤาษีเจ้าพ่อปู่ฤาษีมหาฤาษีมุนีดาบสพ่อปู่ฤาษี ฤาษีมุนีมหาจักรพรรดิพ่อปู่ฤาษีมหามุนีสักยะเทวาพ่อปู่ฤาษีพรหมนารายณ์ทั้งพ่อปู่ฤาษีมหาฤาษีเจ้าทั้งพ่อปู่ฤาษีนรอด ทั้งพ่อปู่ฤาษีนารายณ์ทั้งพ่อปู่ฤาษีตาวัวพ่อปู่ฤาษีตาไฟ พ่อปู่ฤาษีบรรลัยโกฏพ่อปู่ฤาษีไตรโลกพ่อปู่ฤาษีโลกนาถพ่อปู่ฤาษีเทพกเทพพ่อปู่ฤาษีอรชุนพ่อปู่ฤาษี นิรมยะพ่อปู่ฤาษีสัตพัฒน์พ่อปู่ฤาษีทัศนมงคลพ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนปู่เต้าปู่แก่ตั้งแต่ครั้งบรรดการจนปัจจุบันทั้งครูเลขแลครูยันทั้งครูวาดแลครูยาครูตำรับแลครูตำรา ครูกอขอและกอกาปูอักขระของใดจะทำการอันใดสารพานชักชวนกันมาปู่ก็ขอพระบารมีท่านเทวเถรนั่นเจ้ากรุงพาลีเจ้าของที่แรเจ้าของทางนางไม้เลนางตะเคียนปู่ขออนุญาตเปิดทางได้เลิกงามยามดีจะเป่าเสกเลขยันในวิหารมณฑลในวิหารองค์พญาวานรพญาวายุหะและพญาลิงลมให้มีชื่อเสียงเรื่องลือและบือไก่ไปทั้งร้อยท่าเจ็ดคุ้งน้ำทั้งนอกฟ้าป่าหิมพานต์ตามเขาเหินเนินภูผาน้อมนำมาด้วยพระบารมี ปู่ก็ขอพระบารมีทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้ากรุงพาลีแม่ธรณีแม่พระพลายแม่พระเพลิงแม่พระโพธิ์ศพพระคุณครบสูตรที่จะพร่ำพรรณนาปู่ก็ขอพระบารมีทั้งพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระหลักใจคุณพระอ๋อกองทั้งคุณพระอ๋อคัมภีร์คุณพระมาตรีอันมั่งมีนานาทั้งเจ้าพ่อกายโทพ่ออายเลศพ่ออายลาเจ้าพ่อลมนาทั้งเจ้าพ่อกลอ่าวเจ้าพ่อกลเหวเจ้าพ่อกลคลองเจ้าพ่อกลหนองเจ้าพ่อกลบึงทั้งเจ้าพ่อเขาเล็กเจ้าพ่อเขาใหญ่เจ้าพ่อเขาตกเจ้าพ่อเขาหักเจ้าพ่อเขาคลอนทั้งเจ้าพ่อเขาซ้อนเจ้าพ่อทาราเจ้าแม่สายทานปู่ก็ขอพระบารมี เจ้าพ่อดำใหญ่เจ้าพ่อดำดีเจ้าพ่อดำดงเจ้าพ่อดำท่านใด